สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ กับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok ทู home ดอท คอม เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับ วันนี้เรามาอยู่ในหมวดของอะไรนะฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยบางคนที่มีโน้ตบุ๊กอยากจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรพัดลมเพื่อระบายความร้อนนะครับ วันนี้ผมหามารีวิวให้อีกตัวแล้วนะครับ ออกมาสักพักแล้วเพิ่งได้เอามารีวิวทุกคนได้ดูกันสำหรับตัวนี้ ถือว่าเจ๋งพอสมควรเลยมีทั้งไฟ อาร์ จี บี แล้วก็ความแรงของพัดลมด้วย เจ้าตัวนี้คืออะไรครับ เจ้าตัวนี้คือ FN สี่สิบ นี่คือชื่อของเขานะครับ จาก Marvo นะครับ ค่ายแมงป่องนะครับ ผมเรามาดูกันว่าเจ้า FN สี่สิบ ตัวนี้มีอะไรเจ๋งนะครับ ด้านหน้าแพ็กเกจตั้งแต่เริ่มหน้าตัวกล่องเลยเขาบอกจุดเด่นเลยนะครับ ฝั่งขวาตรงนี้ว่าตัวแล็ปท็อปเนี่ยสามารถใช้งานได้ ถึง สิบเจ็ด นิ้วนะครับสำหรับการใช้งานใครที่มีโน้ตบุ๊กไม่เกิน สิบเจ็ด นิ้วเอามาวางจะสามารถจัดการกับความร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ต่ำกว่านั้นก็สามารถใช้งานได้หมดนะฮะ แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี ให้ นี่คือส่วนที่เจ๋งอีกส่วนหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่เป็นเกมเมอร์ของเรานึกออกไหมมันก็ต้องมี อาร์ จี บี นะครับทำให้มันมีแสงสว่างไสวนะครับผมทำให้มันดูมีดีไซน์มากยิ่งขึ้นนะฮะดู cool มากยิ่งขึ้น เราไปดูกันในส่วนด้านหลังดีกว่านะครับ ด้านหลังจะบอกข้อมูลรายละเอียดนะครับ ขนาดของไซส์ตัวนี้มีพัดลม แล้วก็ขนาดของไซส์ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วก็บอกรอบของ พัดลมอีกด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับขนาดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าคูณสามร้อยคูณยี่สิบหกมิลลิเมตรอันนี้คือวัดขนาดทั้งหมดนะครับ ส่วนพัดลมนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบคูณสิบห้ามิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็ความเร็วของพัดลมนะครับ ความเร็วพัดลมจะวัดต่อรอบนะครับ ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่ต่อรอบนะครับ ก็จะวัดเป็นหน่วย อาร์ พี เอ็ม ซึ่ง อาร์ พี เอ็ม ตัวนี้ได้ตั้งแต่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง แปดร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะ ถือว่าพัดแรงพัดเร็วอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ สายความยาวตัวนี้อยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตร สองไม้บรรทัดนะครับ ในการวัดตัวนี้ก็เอาไปเสียบโน้ตบุ๊กได้สบายๆเลยไม่ได้สั้นมากนะครับ การใช้งานมีพอร์ตของ ยู เอส บี ให้อีกด้วย นี่คือส่วนที่เจ๋ง มี ยู เอส บี Hub นะครับให้ สอง ส่วนในการเสียบ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นด้านในแหละว่ามันต้องเสียบอะไรยังไงบ้าง แล้วมันมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมบ้าง ฉะนั้นไปชมด้านในกันดีกว่าว่าพัดลมตัวนี้เจ๋งที่เขาบอกไหม ไปชมกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของด้านในแล้วนะครับสำหรับเจ้า FN สี่สิบ นะครับ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไร ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ตัวนี้เพื่อเอาไว้ใช้งานกับเจ้านี้นะฮะเสียบเนี่ยจะต้องเอาตัวนี้นะครับสองไม้บรรทัดอย่างที่เขาบอกเลยนะครับ ความยาวของตัวนี้เดี๋ยวตอนเสียบโน้ตบุ๊กผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะฮะ คู่มือการใช้งานนะครับ ตรงนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ ก็จะบอกนะฮะส่วนของการ สเปคไม่ใช่บอกวิธีการใช้งานแต่บอกสเปคซะส่วนใหญ่นะครับตัวนี้เราเป็นข้อมูลของเจ้าพัดลมตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเรามาดูตัวพัดลมกันดีกว่านะฮะตัวพัดลมเนี่ยผมบอกว่า วัสดุของเขาเนี่ยด้วย Marvo เนี่ยลักษณะการทำพัดลมของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละมีอ่าเขาเรียกว่าอะไร metal panel มาผสมแล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี ด้วยมีพลาสติกด้วยสำหรับตัวนี้นะฮะตัวไฟ อาร์ จี บี จะวิ่งสวยมากเดี๋ยวเราค่อยดูกันในตอนที่เอาโน้ตบุ๊กมาวางแล้วกันนะครับเพราะว่าเราต้องใช้โน้ตบุ๊กในการเสียบด้วยก็ดูสรีระกันไปก่อนนะครับด้านหลังตัวนี้นะครับในการปรับเนี่ยสามารถปรับระดับได้ก็ตาม step นะครับเขาปรับกันแบบนี้นะฮะนี่นะฮะเอามาใส่แบบนี้มันก็จะสามารถตั้งได้นะครับแล้วก็ปรับระดับจริงๆมันปรับแบบได้ต่ำๆเลยเนี่ยเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูก่อนนะฮะ step มันจะเป็นประมาณนี้นะครับในการปรับซึ่งสูงไหมปรับได้สูงไหมเนี่ยปรับได้สูงมากนะฮะจริงๆจะสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะฮะอันนี้คือสูงสุดๆแล้วก็เวลาพิมพ์มันก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ในการใช้งานนะครับจะประมาณนี้จะประมาณนี้ต้องให้ดูกันก่อนนะครับแล้วด้านบนตัวนี้มีอะไรครับในการควบคุมสามารถเปิดปิดไฟได้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกทีนึงตอนที่ test ไฟนะครับการเพิ่มนะครับอ่า volume ของพัดลมสามารถเพิ่มและ control ปิดไปเลยก็ได้สำหรับตรงนี้นะฮะแล้วมี ยู เอส บี Hub ให้สองช่องด้วยกันในการเสียบก็คือใช้งาน ยู เอส บี Hub ได้เนี่ยมันก็ถือว่าสุดยอดนะครับเพราะว่าเวลาเสียบตัวนี้แล้วก็สมมุติมีอะไรมาเสียบเพิ่มก็สามารถใช้งานได้อีกนะฮะและที่ขาดไม่ได้คืออะไรครับทุกคนฮะคือส่วนนี้ครับผมคือตัวนี้มันก็จะมีส่วนส่วนของการกันลื่นใช่ไหมฮะมันสามารถงัดออกมาด้านหลังได้นะครับงั้นเราเอามาใส่ตรงนี้นะฮะด้านหน้าจะมีตรงนี้ให้ในการเสียบก็เอามากันลื่นหันขึ้นนะครับตัวนี้นะฮะเพื่อที่จะเอามาใช้งานเวลาเอาโน้ตบุ๊กมาวางเนี่ยมันจะได้ไม่ลื่นนะฮะเวลาเอามาใส่มันก็จะปรับได้พอดีนะครับเอาปรับให้มันพอดีกับตัวฐานตัวนี้ก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะนี่เอาไว้สูงสุดอะไรประมาณนี้เราก็จะได้ตามเกณฑ์มันพอดีจะออกมาประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะเอามาตั้งก็จะสรีระตรงกรอบพอดีนะครับจะตรงขนาดไหนจะเป๊ะขนาดไหนผมว่าเราไปชมกันดีกว่านะฮะรวมทั้งไฟด้วยไปชมกันเลยครับเรามาอยู่ในส่วนของการ test ไฟแล้วก็ตัวพัดลมกันแล้วนะครับสำหรับเจ้า FN40 ตัวนี้นะครับในการใช้งานเนี่ยตัวนี้ตัวไฟเนี่ยสามารถ control เปิดปิดได้แล้วก็มีช่องสำหรับการเสียบด้วย ยู เอส บี Hub อย่างที่ผมบอกไปนะฮะถ้าเอาอุปกรณ์อื่นมาเสียบก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับในการเปิดปิดทำยังไงฮะก็จะมีปุ่มให้ตรงนี้กดปิดไปมันก็จะดับทันทีนะครับแต่ตัวพัดลมยังใช้งานได้นะครับเพราะว่าการ control ไฟและพัดลมมันแยกกันนะฮะการ control พัดลมจะมี volume ตรงนี้นะครับในการปรับหมุน volume ลงไปเลยนะครับแล้วดังแก๊กหนึ่งทีนะฮะพัดลมก็จะดับไปเลยนะครับมันฌาปนกิจตัวเองแล้วมันก็นี่นะฮะมันก็เลิกหมุนนะครับก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะก็จะเห็นร่องมันพอดีถ้าอยากใช้งานแบบอุ้ยเอาสุดแรงเลยยังไงเราสมมติซื้อพัดลมไปก็ไม่อยากเปิดเบาๆอยู่แล้วแต่ถ้าอากาศมันดีอากาศในห้องมันดีอยู่แล้วไม่ได้ร้อนอะไรจนเกินไปมันก็สามารถใช้งานได้นะครับทีนี้เรามาวางกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับการวางโน้ตบุ๊กขึ้นก็จะประมาณนี้นะครับกันลื่นได้ไหมกันลื่นได้สบายๆนะครับในการใช้งานเวลาพิมพ์ก็ตุ๊กตุ๊กต๊อกต๊อกตุ๊กตุ๊กต๊อกต๊อกอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำได้นะครับนี่นะฮะ พิมพ์ได้นั่งสบายๆปรับระดับขึ้นได้อยากจะให้สูงกว่านี้ก็ปรับได้นี่นะฮะถ้าทุกคนชอบสั่งซื้อกันนะครับสำหรับเจ้าพัดลมตัวนี้เนี่ยผมจัดหนักจัดเต็มให้แล้วนะครับถ้าเกิดชอบก็สั่งซื้อกันลิงก์รายละเอียดทุกอย่างอยู่ด้านล่างหมดแล้วพร้อมราคาถ้าชอบสั่งซื้อเข้ามาเลยสุดท้ายเหมือนเดิมลิงก์สินค้าเจ้าตัวนี้อยู่ตรงนี้ subscribe ด้วยตรงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ